สวัสดีค่ะ Rainniegypsychannel นะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยสำหรับวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับการทำคลิปแบบ random นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า คนคุยของคุณนั้นตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้าง เขาอยากไปต่อไหม หรือว่ามีคนอื่นเข้ามาคุยกับเขาอีกไหมนอกจากเรา ความรักในตอนนี้จะไปต่อได้หรือไม่ เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ ก็ การที่คุณเปิดมาเจอคลิปนี้ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณ ได้รับคำตอบ หรือเป็นช่วงที่คุณควรได้รับข้อความนี้นะคะ ทุกคน อาจจะตรงกับคุณก็ได้ หรืออาจจะไม่ตรงกับคุณเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็นการอ่านดวงโดยภาพรวม ฉะนั้นดูเพื่อความบันเทิง ดูเป็นไกด์ไลน์นะคะ รับแต่พลังงานบวกเข้าสู่ชีวิตนะคะ ทุกคน อันไหนไม่ดีหรือว่ารู้สึกว่ามันไม่ตรงสามารถปล่อยผ่านได้เลย แต่ถ้าตรงคุณสามารถรับฟังต่อได้นะคะ เอาละเรามาดูมารับมาชมคำทำนายไปพร้อมๆกัน ก่อนอื่นขอดูสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ในตอนนี้เกี่ยวกับ ความรักความสัมพันธ์ของคุณก่อนนะคะ ทั้งคุณและเขาเลยเป็นยังไงบ้างในช่วงนี้มีอะไรเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์บ้างนะคะ มา ใบแรกสำหรับความรักของพวกคุณ สองดาบสองดาบมาเลยนะคะสำหรับคนคุยของคุณในช่วงนี้หรือแม้กระทั่งตัวคุณเอง อาจจะมีความลังเลความไม่มั่นใจเกิดขึ้นอยู่บ้าง อัศวินถือดาบ แต่คุณก็ยังมีความที่แบบเฮ้ยอยากพุ่งชน อยากไปต่อให้มันสุดกับคนคนนี้ในความรู้สึกที่มันเกิดขึ้น Seven of Wands 7 คาถามาบอกว่าที่ผ่านมาคุณรู้สึกว่าเหมือนคุณพยายาม คุณทุ่มเทกับความรักครั้งนี้พอสมควร อาจจะเป็นทั้งคุณและเขาก็ได้นะทุกคน สี่เหรียญ มันเป็นความรักที่ต่างฝ่ายต่างแบบ หึงหวงซึ่งกันและกันเป็นความรักที่ต่างฝ่ายต่างแบบ มีเยื่อใยให้กันอยู่ยังแบบไม่ยอมปล่อยให้ใครไปทางแบบเขาเรียกอะไร ยังมีความ คิดถึงห่วงหาอาทรกันอยู่ว้าว10เหรียญ ถามว่าสถานะความรักของคุณในตอนนี้ถือว่า ความลังเลที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะว่าเราได้ทุ่มเทกับความรักครั้งนี้พอสมควรแล้วก็เหมือนเป็นวัยที่คุณอ่ะ จะต้องการความรักที่มั่นคง ความรักที่สามารถไปต่อได้จนถึงเนี่ยค่ะ10เหรียญนี่คือสิ่งที่คุณทั้งคู่มองเห็นภาพรวมในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ การที่คุณได้เข้ามารับชมรับฟัง คำทำนายในครั้งนี้ อาจจะปลดล็อกสองดาบนี้ก็ได้นะคะ เป็นการปลดล็อกความ ลังเลความสงสัยที่เกิดขึ้นในตัวเองหรือความสงสัยที่เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์นี้ก็เป็นได้นะคะมาดูต่อสถานการณ์เป็นยังไงอีกนี่คือ7เหรียญเหมือนคุณได้เขาเรียกอะไรลงทุนลงแรงไปกับความรักครั้งนี้พอสมควรนะคะเหมือนคุณดูว่ามันจะออกดอกผลไปยังไง เหมือนคุณกำลังดูว่าสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเราจะไปทางไหนดีนะคะเนี่ย2ดาบตรงกับ7เหรียญเหมือนคุณรู้สึกว่าคุณมาถูกทางหรือยังมันไปต่อได้ไหมมันคุ้มที่คุณได้ทุ่มเท ทุ่มความพยายามลงไปในความรักครั้งนี้หรือเปล่านี่คือสิ่งที่คุณอาจจะลังเลสงสัยในสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสถานการณ์ช่วงนี้นะคะ5เหรียญคุณเหนื่อยมากๆที่กับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณกำลังพยายามให้มันไปในทิศทางที่คุณอยากให้เป็นเหมือนคุณกำลังพยายามเดินต่อไปทั้งๆที่มันเหนื่อยมากๆเหมือนคุณกำลังพยายามทำให้มันสำเร็จ นะคะในสถานการณ์ตอนนี้เนี่ย แต่คุณทั้งคู่อะสิ่งที่คุณทุ่มเทเนี่ย Seven of Wands คือ7คทามันตรงกับอัศวินถือดาบคุณทั้งคู่ต่างมีความรักความรู้สึกดีๆมอบให้แก่กันไม่แปลกที่คุณจะรู้สึกลังเลไม่มั่นใจเพราะว่าในความรักความสัมพันธ์ของคุณในครั้งนี้มันมี ความรักความรู้สึกดีๆที่มอบให้แก่กันอยู่นะคะ The Hermit ค่ะนี่ The Hermit มาบอกว่า ในบางครั้งปัญหาที่เราพบเจออยู่ตอนนี้คุณอาจกำลังจะได้เจอคนที่ชี้แนะแนวทางไกด์ไลน์ให้กับคุณว่า คุณควรจะทำยังไงกับความรักความลังเลเนี่ยค่ะสองดาบ ความเขาเรียกความสงสัยให้มันกระจ่างแจ้งให้พบกับทางออกของปัญหาที่คุณกำลังเจออยู่ในตอนนี้นะคะ คุณจะทำยังไงต่อไปดีคุณจะได้พบกับคำตอบในคลิปนี้อย่างแน่นอนนะคะมาใบสุดท้ายสถานการณ์10ใบ5ดาบ5ดาบ2ดาบเปิดและปิด สถานการณ์ตอนนี้ที่คุณพบเจออยู่ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ1ชัดเลยลังเลไม่มั่นใจ2คุณรู้สึกว่าคุณเคว้งเคว้งก็คือเหมือนรู้สึกคุณเดียวดายเหมือนคุณแบบฉันยังอยู่ในความสัมพันธ์นี้อยู่หรือเปล่าฉันยัง เขาเรียกอะไรมีคนที่อยู่เคียงข้างอยู่หรือเปล่าคนคนนี้เขาใช่สำหรับเราแล้วหรือยังนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นคุณรู้สึกว่าเหมือนคุณถูกทอดทิ้งเหมือนไม่ได้รับเอาใจไม่ได้รับความเอาใจใส่เท่าที่ควร นี่คือสิ่งที่ความรู้สึกเกิดขึ้นสำหรับคุณอยู่นะคะ นี่คือพลังงานสถานการณ์ความรักที่มันเกิดขึ้นในความรักของคุณทั้งคู่เลยนะคะคนที่คุณคุยอยู่เอาละเรามา ดูความรู้สึกจริงๆของคนที่คุณคุยอยู่ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะทุกคนมาดูกันค่ะ ใบแรกนะคะความรู้สึกเขา 9เหรียญทุกคน ความรู้สึกที่คนคุยคนนั้นที่เขามีต่อคุณ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนสวย เป็นคนที่มีเสน่ห์ ที่ดึงดูดเขามากๆคนหนึ่ง6เหรียญเขารับรู้ได้ความรู้สึกที่คุณมอบให้แก่เขา เป็นความรู้สึกที่อ่อนโยน เป็นความรู้สึกที่แบบจริงใจ ไม่ได้ต้องการอะไรตอบแทน เป็นความรู้สึกที่แบบคุณอยากอยู่เคียงข้างเขา อยากคอย support เขา อยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้น นี่คือเขารู้สึกกับคุณนะทุกคน เป็นความรู้สึกที่ดีมากๆ และสุดท้าย หนึ่งดาบมาบอกว่า คือทั้ง9เหรียญแล้วก็6เหรียญเนี่ยทุกคน เอ้ย6ถ้วยเนี่ยทุกคน เขามาบอกว่า เฮ้ย คุณสวยนะ คุณมีเสน่ห์อยู่ด้วยแล้วเขาสบายใจ เขารับรู้ได้ถึงความรู้สึกที่คุณมอบให้กับเขา เป็นความรู้สึก รักที่ไม่ต้องการอะไรตอบแทน แต่ตัวเขาเองสิ่งที่เขารู้สึกกับเราอยู่ในตอนนี้นะคะ เขารู้สึกว่าเขารักคุณนะ แต่มันเป็นความรู้สึกรักนะ แต่มันยังไม่อยากผูกพันหนึ่งเนี่ยคุณดูมือที่กำดาบตรงนี้เขาไม่ได้กำเขาเรียกอะไร จับที่ด้าม แต่เขาไปจับที่คมมีด เขารู้สึกว่า เขายังมีอะไรที่กลัว อาจจะเป็นกลัวเจ็บ กลัวความล้มเหลวในความรักอีกครั้งหนึ่ง หรือกลัวทำให้คุณได้ความ ไม่คุ้มที่คุณจะรอกับเขาอะไรประมาณนี้ คุณเป็นคนที่เลอค่าคนหนึ่ง เป็นคนที่ดีคนหนึ่ง เหมาะสมควรจะได้ความรักที่ดีกว่านี้ นั่นคือสิ่งที่เขาคิด เขารู้สึกกับคุณ บางทีเขารู้สึกว่าความรักที่เขามีให้กับคุณ มันอาจจะ ยังไม่พอถ้าจะเป็นความรักอย่างเดียว เขามองว่าเขาควรมีอะไรมากกว่านี้ที่จะทำให้ คุณมีความสุขในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ มันจะเป็นแบบนี้นะทุกคนเนี่ย นี่คือความรู้สึกเขา ถามว่าเขารักคุณไหม เขาชอบคุณไหม เขารักคุณ แต่เพียงแต่มันมีอะไรกำแพงบางๆ มากั้นอยู่ทำให้เขายังไม่มั่นใจ ยังไม่ลังเล มันเป็นความรู้สึกที่แบบ รักนะ แต่ยังไม่อยากผูกพันมา ขอขยายหนึ่งดาบนี้หน่อย ทำไมหนึ่งดาบนี้ถึงมากับ9เหรียญและ6ถ้วย ซึ่งมันเป็นความรู้สึกดีๆที่เขามีต่อคุณเลยนะหนึ่งดาบมาทำไม 3ดาบ The Empress แล้วก็6ดาบ หนึ่งดาบที่มาบอกว่าทำไมรักนะยังไม่อยากผูกพัน สิ่งที่เขารักนะยังไม่อยากผูกพันกับคุณ พอเรามาขยายไพ่ดูทุกคน เหมือนเขามี ปัญหาเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ ในอดีตที่เขาเพิ่งเจอมา หรือมันมีสถานการณ์บางอย่างในตอนนี้ที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขายังไม่ได้อยากจากไปจากคุณหรอก แต่มันมีเหตุการณ์บางอย่างเนี่ย6ดาบเนี่ย เหมือนมีอะไรบางอย่างมากดดันเขาทำให้เขาอะต้องออกจากความรักความสัมพันธ์นี้ไป นะคะเนี่ย The Empress มาบอกว่าเนี่ย คือคุณเป็น มองคุณนะว่าเป็นของเลอค่าอย่างนี้เลยก็ได้ เหมือนเขาไม่คู่ควรกับคุณนี่คือความรู้สึกของเขาในตอนนี้ เหมือนเขากำลังพบเจอปัญหาอีสามดาบเนี่ย อาจจะมี เรื่องราวในอดีตที่มันเป็นปมในใจทำให้เขายัง move on จากความรักในอดีตไม่ได้ อย่างนี้ก็เป็นได้นะทุกคน นี่คือความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ เอาละ แล้วเขา จะทำยังไงกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ ต่อไปมาดูกัน King of Cup เขารักคุณ รักได้ การันตีได้เลยคนคนนี้เขารักคุณ Justice ความจริงใกล้ปรากฏละ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณรอคอยกำลังจะเป็นเขาเรียกกำลังจะปรากฏขึ้น กำลังจะได้รับรู้ในเร็ววันนี้ Wheel of Fortune จุดเปลี่ยนของความรักความสัมพันธ์ของคุณได้มาถึงแล้ว โชคชะตาได้หมุนวงล้อมาถึง จุดที่ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเปลี่ยนไป ถามว่าเปลี่ยนไปในทิศทางไหนมาดูกันค่ะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้จะเปลี่ยนไปในทิศทางไหน ความจริงที่คุณจะได้รู้คืออะไรมาดูกันนะคะทุกคน ว้าว The Lover ทุกคน คนคนนี้เขาอาจจะเป็นเนื้อคู่ของคุณหรือแบบคนรักที่คุณรู้สึกว่า ว้าว ความจริงนี้คือ หนึ่งเหรียญทุกคน ความรักความสัมพันธ์นี้พัฒนาไปในทางที่ดีอย่างแน่นอน The Hierophant ค่ะทุกคน บอกได้เลยว่าเมื่อเราขยายไพ่มา Wheel of Fortune กับ Justice เนี่ย มันจะเปลี่ยนไปในทิศทางไหน ใบแรกทุกคน The Lover The Lover มาบอกว่า ให้มันชัดก่อนทุกคน The Lover มาบอกว่าเขา รู้สึกว่าเขาได้พบคนที่ใช่ ได้พบคนที่ถูกใจ รู้สึกตกหลุมรักคุณแล้วนะ จุดเปลี่ยนของความรักความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์นี้จะพัฒนาไปถึงไหน หนึ่งเหรียญ หนึ่งเหรียญมาบอกว่าความรักความสัมพันธ์นี้สามารถพัฒนาไปจนถึงขั้น แต่งงานสร้างครอบครัวได้เลย และ The Hierophant ยังมาย้ำอีกว่า เขาต้องการจะศึกษาดูใจกับคุณเป็นระยะยาวแบบค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆปรับตัว ค่อยๆเขาเรียกอะไร เรียนรู้ปรับตัวเข้าหากันเพื่อที่จะให้ความรักความสัมพันธ์เนี้ยไปต่อ คือเขาอยากสร้างครอบครัวกับคุณนั่นเอง นี่คือความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ แต่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือสามดาบที่เราเปิดไปเหมือนเขามีปมในใจมีปัญหาเกิดขึ้น เราก็ต้องค่อยๆคลี่คลายปัญหาทีละจุดทีละประเด็นไปนะ ทุกคนเป็นกำลังใจให้สำหรับคนคุยของคุณเขารักคุณมากเพียงแต่มันมี อะไร เขาเรียกอะไรปัญหาที่มันอยู่ในใจเขาที่ยังไม่ได้รับการคลี่คลายหรือแม้กระทั่งอาจจะเป็นปัญหาของตัวเราเองก็ได้นะคะ มาดูกัน คนคุยของคนในตอนนี้นอกจากความรู้สึกดีๆที่มีให้แล้วเขายังอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ ต่อสุดท้ายเรามาดูกันไพ่อยากแนะนำอะไรเกี่ยวกับคุณสำหรับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะทุกคนสิ่งที่คุณควรรู้ในตอนนี้คืออะไรสามถ้วยทุกคนสามถ้วยคือดีดีดีเวอร์ ห้าดาบไม่ใช่ห้าคทาและใบสุดท้าย The Devil ทุกคน สิ่งที่คุณควรรู้ในตอนนี้สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำสำหรับคุณในตอนนี้คือ สามถ้วยมาบอกว่า เขาเรียกอะไรคุณควรมีกิจกรรมที่ได้ทำร่วมกันเขาเรียกอะไรเหมือนพากันออกไปเที่ยวเปลี่ยนบรรยากาศได้พูดได้คุยออกไปเฉลิมฉลองหรือออกไปแฮงเอาท์บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้ทำกิจกรรมร่วมกันอย่างนี้คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกเพื่อที่จะให้ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้สามารถพัฒนาต่อไปได้ในทิศทางที่คุณและเขาหวังไว้แล้วทีนี้สิ่งที่เข้ามาเดวิลมากับห้าคทา เรื่องของคำพูด เขาเรียกอะไรระวังคำพูดที่แบบ การใช้คำพูดให้เข้ากับสถานการณ์บางอย่างบางคนที่อยู่รอบข้างเราอ่ะก็เป็นปัจจัยสำคัญที่มันจะทำให้เกิดปัญหาได้ฉะนั้นฟังอย่างมีสติเลือกที่จะ เลือกเรื่องที่จะเข้ามา ทำให้เรามีความสุขหรือเรื่องไหนที่เขาพูดแล้วมันจะทำให้เราเกิดปัญหาในความรักความสัมพันธ์นี้ได้ก็มองผ่านและที่สำคัญ The Devil มาบอกว่าการที่คุณจะไปจนถึงขั้นเนี่ยค่ะหนึ่งเหรียญ The Lover นี้ได้ Devil มาบอกว่าคุณจะต้องผ่านบททดสอบสำหรับความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ไปให้ได้แล้วคุณจะได้ไปเฉลิมฉลองกัน นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกทุกคนจะต่างจะต้องผ่านบททดสอบนี้ไปให้ได้แล้วความสุขความสำเร็จเนี่ยค่ะนี่คือสิ่งที่ความสัมพันธ์คุณจะไปต่อก็คือ The Lover หนึ่งเหรียญแล้วก็ The Hierophant การศึกษาดูใจกันไปยาวๆความสุขความสำเร็จที่รออยู่คุณที่รอคุณอยู่ในวันที่คุณจะได้แต่งงานใช้ชีวิตร่วมกันคุณจะต้องผ่านบททดสอบอันใหญ่หลวงนี้ไปให้ได้ความลังเลความไม่มั่นใจที่เกิดขึ้นอยู่ ในตัวคุณอีกไม่นานคุณจะได้รับรู้ความจริงกระจ่างแจ้งแล้วจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณไปต่อได้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นอยู่ในใจไม่ว่าคุณหรือเขาทุกสิ่งทุกอย่างมันจะค่อยๆคลี่คลายขึ้นไปเรื่อยๆเป็นกำลังใจให้สำหรับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้หวังว่าจากสถานะคนคุยของคุณจะกลายไปเป็นแฟนสามีภรรยาและเป็นครอบครัวที่แฮปปี้ในอนาคตนะคะจงขอบคุณตัวเองที่คุณจะได้พบเจอกับคนรักดีๆจงขอบคุณตัวเองที่คุณเปิดโอกาสให้คนรักหรือความรักดีๆที่กำลังจะเข้ามานี้ทำให้คุณมีความสุขและสมหวังในความรักครั้งนี้ค่ะเป็นกำลังใจให้ที่สำคัญ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตาม การคอมเมนต์นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ